สวัสดีค่ะพบกับพี่ปีอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะมา ทำวิดีโอที่ไม่ค่อยได้ทำนานๆทีปีละครั้งที่จะทำนะคะ คือวิดีโอ haul นะคะ หรือว่าวิดีโอที่แบบไปช้อปปิ้งอะไรมาบ้างค่ะ คือล่าสุดเนี่ยไปเกาหลีมานะคะ แล้วก็จริงๆก็ไปทุกปีเลยเกาหลีแต่ว่าไปครั้งนี้เนี่ยก็รู้สึกว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะ หมายถึงมันมีแบรนด์ใหม่ๆ มีอะไรของเล่นใหม่ๆเนี่ยค่อนข้างเยอะทีเดียววันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าพี่ปีไปช็อปอะไรมาบ้างนะคะ อันนี้ก็ เหมือนแบบสมมติใครจะไปเกาหลีจะได้เหมือน plan ออกนะคะว่าเราจะไปตามอะไรบ้าง ซึ่งแบบอย่าโกหกเลยว่าไปเกาหลีจะไม่ซื้อของมันไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นประเทศที่เครื่องสำอางราคาถูกมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะมาคุยกันว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ สนใจในแง่มุมของพี่ปีนะ บางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้ใหม่หรือว่ามันไม่ได้แบบ น่าสนใจอันนี้สุดแล้วแต่นะคะ อันนี้ก็แค่มาแชร์กัน อันนี้เป็นถุงแรกนะคะเป็นของ อีทูดี้ อันนี้พี่ปีไปช็อปมา นี่จะบอกว่าช็อปตอนตี 1นะช็อปกำลังจะปิดเลยพอดีพี่ไปเดินแถวฮงแดค่ะ แล้วก็ทานนู่นนี่เสร็จอะไรเงี้ย แล้วก็เดินผ่านปรากฏว่าเขายังไม่ปิด ก็เลยเข้าไปดูนะคะ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างอย่างแรกเลยเนี่ยพี่ไปดูมาพี่ไปเจอนี่มาค่ะ เป็นเหมือน foundation stick นะคะของ etude House นะคะปีซื้อเบอร์เข้มสุดมาเลย 04 นะคะ ซึ่งเขาเป็นผลิตภัณฑ์ที่เขาทำร่วมกับคุณโพนี่ค่ะ โพนี่ที่เป็น beauty blogger ที่ดังมากที่เกาหลีตอนนี้นะคะ ซึ่งพี่ปีก็ไปลองเนื้อมาแล้วที่ช็อปพี่ปีว่ามันโอเคเลยนะ แต่ไม่รู้พอมาถึงไทยมันจะ มันหรือเปล่าให้ดูนะคะแบบนี้ ก็เป็น foundation stick ทั่วไป นะคะ แต่พี่ปีว่า coverage ดี คือใครที่มีปัญหาผิวหน้าพี่ปีว่ามันเอาอยู่นะ แล้วก็หลังจากที่ได้ลองเห็นปะ มันไม่ได้มีความมันวาวหรือน้ำมันหรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งปกติผลิตภัณฑ์เกาหลีจะเป็นลักษณะนั้นถูกปะ เหมือนแบบเอะอะก็มันวาวอะไรเงี้ย แต่ตัวนี้เหมือนโอเคเลยทีเดียว ซื้อเบอร์เข้มสุดซื้อมา3แท่ง <laughs> ซื้อมาทำไมวะ นะคะ แล้วก็เหมือนกันค่ะ เป็น Play 101 Stick นะคะ ของที่เขาทำกับโพนี่เหมือนกัน แต่ตัวนี้จะเป็นคล้ายๆ blush on นะคะ แบบครีมนะคะ ซึ่งพี่บีก็เลือกสีที่มันน่าจะ ใช้ได้บ่อยสุดก็คือสีนี้ประมาณส้มอมชมพูนะคะ ก็ซื้อสีนี้มานะคะ เดี๋ยว swatch ให้ดู เนี่ย ประมาณนี้นะคะ ก็สีน่ารักน่ารักก็น่าจะ ใช้แทนตินใช้แทนอะไรอย่างเงี้ยน่าจะได้ แล้วก็สำคัญราคาไม่แพงด้วยก็เลยซื้อมานะคะ แล้วก็นอกนั้นก็เป็นพวกของแถมเขาก็มีโปรโมทนะคะ ว่าใช้ยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ อดใจไม่ได้ก็ซื้อมาอย่างนี้ แล้วก็ซื้อนี่มาด้วย เป็นมาร์คสตาร์นะคะทำ <laughs> มาร์คสตาร์นะคะทำมาจากทอง 24K นะคะ เขียนว่า Etude House 24K Gold Therapy ตอนแรกจะไม่ซื้อหรอก แต่ยอมรับเลยว่าเมาตอนซื้อ เพราะว่าไปดื่มมาใช่ป่ะเราก็เดินมาตอนตีหนึ่งก็ไม่รู้ทำแล้วแบบน้องที่เป็นพนักงานก็เชียร์เก่งมากเลยก็เลยซื้อมา แต่ก็ดูแล้วก็น่าใช้ดีคิดว่ามันน่าใช้ประโยชน์ มันก็จะเป็นแบบกินไม่ได้แกะแล้วช่างมัน มันก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ยมาอย่างเงี้ยเหมือนคล้ายๆของโอกุมาที่ปีขายแหละแต่อันนี้ก็จะเป็นของ อีทูดี้ ก็ซื้อมาลองเล่นดูเขาก็มาพร้อมไม้พายด้วยนะ เอาไปตักก็ดูโอเคเลยทีเดียวนะนอกเหนือจากนั้นเนี่ยพี่ปีซื้อมาร์คมาเยอะมากเลยอ่ะ อันนี้เป็นมาร์คตัวท็อปเลยนะคะของ อีทูดี้ นะคะ ก็คือเป็นมาร์คสุดแพงสุดของเขาอะค่ะ Ning Care นะคะ ซึ่งเป็นมาร์ค2 step นะคะ ประมาณว่าอันนี้เป็นคล้ายๆเซรั่มหยดไปบนแผ่นมาร์คเนี่ยนะคะก็น่าสนใจดีก็เลยซื้อมาจำได้ละ เหมือนกันค่ะ อีกสูตรหนึ่งก็เป็น Vital Care ก็น่าจะเหมาะกับ คือเหมือนแบบ รุ่นเราเนี่ยแหละ รุ่นมีอายุนิดนึงนะคะ ก็เลยซื้อมา อันนี้จะเป็นเหมือนผงวิตามินซีแบบนี้ค่ะ นะคะ อีกสูตรหนึ่งเป็นสูตร Soothing Care นะคะสำหรับผิวที่แบบอาจจะไปโดนแดดมาหรือเหนื่อยล้าหรือโดนทำร้ายมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำร้ายไม่ได้หมายความว่าหัวตบนะ <laughs> หมายถึงแบบไปตากแดดมาหรือเจอมลภาวะมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นสูตรนี้นะจ๊ะ อีกสูตรหนึ่งค่ะ ก็เป็นสูตรชื่อว่า Essential Care ก็จะเป็นแบบเหมือนแบบตัวบำรุงพื้นฐานทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็น two step mask เหมือนกันเหมือนใช้2ขั้นตอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งเป็นสูตร Skin Purifying ก็น่าจะเป็นเหมือน เป็นมาร์กดำอะค่ะ ก็คือเหมือนพวกจำกัดไม่ใช่กำจัดของเสียต่างๆออกจากผิวเรา นะคะ เป็นมาร์ก2 step เหมือนกันนะคะ ชื่อว่าด็อกเตอร์ อัมโพอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ ก็เลยซื้อมา นอกเหนือจากนั้นนะคะ ก็ซื้อนี่มาด้วย มาร์คปากจ้า อันนี้เห็นน้องดุ๋ยเขาใช้แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากแบลบ้างเราก็เลยไปซื้อตามน้อง เราก็เลยซื้อมาลองใช้ดูพี่ซื้อมาเยอะมากเหมือนกัน ซื้อมาประมาณแบบ สามแพ็คใหญ่ นะคะ อ๋อสี่ซื้อมา4แพ็คนะคะ แล้วก็ได้ของแถมเยอะมากแบบได้มาแถมมาแบบเพียบเลยค่ะ ตามสไตล์เขาแหละตามสไตล์ทูดี้แล้วก็ซื้อนี่มาด้วย อันนี้เป็นสิ่งที่คนอยากสนใจเยอะมากเลยอะ แล้วพี่ปี่ก็คือวันนั้นอะบอกตรงว่าเมานะก็เลยแบบพิมพ์ไปในช่องคอมเมนต์ว่าเฮ้ยฝากซื้อได้จริงๆหมายถึงว่าน้องๆบล็อกเกอร์ฝากซื้อได้แต่พี่ปี่เรียนตามตรงพี่ปี่ไม่สามารถที่จะแบบแบกมาให้น้องๆแฟนเพจทุกคนได้จริงๆนะคะเดี๋ยวพี่ปี่จะแบ่ง1รางวัลแล้วกันเอาไว้จับฉลากนะคะอ่ะมันคืออะไรมันคือที่ คิ้ว tattoo ค่ะเหมือนเป็น tint สำหรับคิ้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ทำให้เหมือนเติมเต็มสีคิ้วเราให้มันสม่ำเสมอแล้วก็ ตรงไหนที่แหว่งมันก็จะเป็นเหมือนแบบเหมือนคล้ายๆเราสักคิ้วถาวรนึกออกปะซึ่งปีลองดูแล้วอย่างที่เคยรีวิวไปในเพจเล็กๆอะค่ะว่าแบบเฮ้ยทิ้งไว้ 3-4 วันมันยังไม่หลุดเลยเนี่ยพี่ปีซื้อมาทั้งหมด5แท่งนะคะก็มีน้องส้ม Beauty by Regina ฝากซื้อแท่งนึงแล้วก็เดี๋ยวพี่ปีจะจับ แจกในแฟนเพจอีก1รางวัลนะคะอันนี้โอเคอีทูดี้ผ่านไปนะคะจากนั้นก็ไปที่ ไปเดินที่ช็อปของ Nature Republic มานะคะซึ่งก็ ไปได้ตัวว่า Eco Crayon Eyes นะคะหรือจริงๆมันก็คือ Eyeshadow แบบเนื้อครีมนั่นแหละซึ่งปีรู้สึกว่าพี่ปีไปลองที่เคาน์เตอร์มาแล้วรู้ว่าสีมันสวยมากแล้วมันก็ได้ใช้ง่ายสำหรับใครที่แบบไม่มีทักษะในการที่จะ cut smoky eye หรืออะไรก็แล้วแต่พี่ว่าอันเนี้ยดีอ่ะสีสวยมากนะคะ สีแบบผู้ดีผู้ดีเป็นน้ำตาลแบบ แล้ว glitter สวยมากมันจะเห็นหรือเปล่าไม่รู้มันจะมืดแล้วอะค่ะ เนี่ย นะสีสวยพี่รู้สึกว่าแบบวันไหนที่เราขี้เกียจเนี่ยเราเอาทาตัวนี้ตัวเดียวเลยพี่ว่าจบนะแล้วก็ติดขนตาปัดมาสคาร่าเขียนคิ้วให้ดีพี่แบบว่าก็เป็นอะไรที่ง่ายๆดีนะคะน่าสนใจมากสำหรับตัวนี้อีกตัวนึงที่คิดถูกมากเลยที่ซื้อมาก็คือตัวนี้นะคะชื่อว่า Jeju Sparkling Cleansing Tissue นะคะก็คือทิชชู่ทำความสะอาดผิวหน้าเองพี่ปีอ่ะจริงๆอ่ะตัวนี้มันจะเป็นตัวแพงนะคะมันจะแบบ แพ็คหนึ่งเนี่ย11,000 วอนนะคะซึ่งมันจะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นสูตร cucumber ค่ะพี่ปีเคยใช้มาแล้วแหละปีที่แล้วก็ซื้อมาก็รู้สึกว่ามันก็โอเคแต่ว่าข้อเสียของตัวนั้นคือใช้ไปแล้วรู้สึกว่ามันเหนียวเหนียวหน้ารู้สึกมันแบบมีความหนึบหนึบหนึบแบบเลยรู้สึกว่า feeling มันไม่ดีนะคะแต่ว่าถามว่าสะอาดไหมก็สะอาดดีแต่พอซื้อตัวนี้มาพี่ปีก็ได้เป็นตัว sample แถมเหมือนเป็นแบบ traveling size ค่ะมี5แผ่นพี่ปีก็ลองเลยคืนนั้นหลังจากช้อปปิ้งเสร็จกลับมาที่ห้องใช่ไหมคะก็ลองเช็ดหน้ารู้สึกว่าเฮ้ยมันเช็ดหน้าสะอาดมากแล้วก็ แผ่นหนึ่งเนี่ยจบนะคะแล้วก็ เวลาเราไปล้างโฟมล้างอะไรซ้ำอ่ะมันแทบจะแบบ หน้าเราแทบจะสะอาดอยู่แล้วอะเฮ้ยเป็นตัวที่ดีใจมากที่ซื้อมาเสียใจอย่างเดียวคือซื้อมาน้อยไปนะคะอันนี้ก็อย่าลืมนะที่จะซื้อของกระดาษเช็ดหน้าของ Nature Republic เนี่ยก็คือต้องซื้อสูตรเจจู Sparkling ค่ะน้ำแร่จากเกาะเจจูนั่นเองนะคะซึ่งข้อดีของมันคือเห็นปะตรงที่ปิดอ่ะมันไม่ได้เป็นพลาสติกอ่ะมันไม่ได้เป็นพลาสเตอร์กาวอะไรเงี้ยมันเป็นแบบพลาสติกดีเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้จะช่วยเก็บกักน้ำแล้วความชุ่มชื่นได้ดีกว่าที่เป็นแบบแถบลอกนะคะอันนี้แนะนำเลยดีใจมากที่ซื้อตัวนี้ตัวนี้เป็นรู้สึกเป็นตัวที่รู้สึกว่าซื้อมาแล้วคุ้มค่าสุดแล้วก็ไปที่ช็อปของ Skin Food มาด้วยนะคะก็ได้ตัวโกคาเวียนะคะตัวนี้เขาบอกว่ามาใหม่เป็นคอลลาเจนเป็นเซรั่มนะคะสำหรับใครที่แบบเริ่มจะมีอายุนิดนึงแล้วประมาณอายุสัก28ขึ้นไปเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวที่ขายดีแล้วเพื่อนพี่หลายคนที่เป็นผู้หญิงก็ใช้นะคะแล้วก็ยืนยันว่าดีแล้วก็มาคู่กับตัวที่เป็นมันน่าจะเป็นประมาณ overnight mask ค่ะคือเป็นมาสก์ที่มาสก์ทิ้งข้ามคืนไว้แล้วก็ตื่นมาหน้าชุ่มชื่นหน้าใสเลยแล้วก็ไปที่เอเพียวนะคะพี่ไปซื้อนี่มาแหละ cushion นะคะเป็นคอลเลกชันโดเรมอนอันนี้ซื้อเพราะความน่ารักจริงๆเลยไร้สาระมากเลยอะ เป็น cushion นะคะ ซึ่งคุณภาพของผลิตภัณฑ์เนี่ยบอกตรงว่าไม่รู้เลยว่ามันดีหรือเปล่า แต่ว่าก็ซื้อมานะคะ มาพร้อมกับอันนี้ด้วยนะ refill นะ แต่ว่า packaging มันน่ารักไงเลยซื้อมาไว้ก่อน แต่ก็ซื้อสัก3อัน ก็เดี๋ยวกะว่าจะแบ่งให้ดุยกับสมายคนละอันนะคะ เป็นตลับโดเรมอนน่ารักมาก นี่ นะ แต่ก็มีหลายคนบอกว่ามันดีนะ ก็คือพอซื้อเสร็จก็ลองไปอ่าน ในรีวิวก็ไม่เลวร้ายนะคะ ก็เป็น cushion ที่น่าจะใช้ดีตัวหนึ่งเลยเอเปียวนะคะ ตอนนี้เขามีคอลเลกชันโดเรมอนอยู่ ซึ่งคนเนี่ยซื้อกันเยอะมาก แล้วก็เหมือนจะโซเอาตลอดเวลานะคะ ใครไปเกาหลีช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากนะคะ ไอโอเป้นะคะ for men นะคะ อันนี้เนี่ย กะว่าจะซื้อให้น้องสมายนะคะ เป็น cushion สำหรับผู้ชายนั่นเองนะคะ ซึ่งอันนี้น้องดุยดุยเขา confirm มาแล้วว่าเขาใช้อยู่แล้วมันใช้ดี ก็เลยน้องสมายเขาก็เลยเหมือนอยากได้บ้าง ก็เลยซื้อมาติดไม้ติดมือให้เขานะคะสำหรับใครที่เป็นผู้ชายก็ลองไปตำๆดูนะพี่ปีว่ามันน่าจะโอเคเลยทีเดียวแหละ จากนั้นก็มี มาสค่ะซื้อมาสแล้วก็คือไปแวะเคาน์เตอร์ของ Innisfree มาที่สนามบินนะคะ คือตอนแรกกะจะไม่ซื้อแล้วล่ะมาสเพราะว่ามีเยอะมากนะคะ แต่ก็อดใจไม่ได้เพราะว่ามาสของ Innisfree เนี่ย คุณโมเมพาเพลินเขา confirm นะว่าเป็น her favorite นะคะ ก็เลยซื้อมาทั้งหมด เท่าไหร่วะเนี่ย 80 อีก 80 แผ่นนะคะ ซึ่งเป็นสูตร อันแรกเป็นสูตร cucumber นะคะ มาด้วยกันสูตร cucumber ก็เป็นสูตรที่แบบให้ความชุ่มชื้นเนาะพี่ปีรู้สึกว่าอันนี้ไม่แพงเลยกล่องหนึ่ง20 แผ่นเนี่ย15 US ดอลลาร์นะคะ ก็ตกแผ่นละประมาณ 20 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งพี่ถือก็คิดว่าเฮ้ยซื้อไปเถอะ แล้วพี่ปีไปเจอเพื่อนที่เกาหลีมาเพื่อนที่เกาหลีบอกว่าเฮ้ยเคล็ดลับของความหน้าใสของเขาคือเขามาสก์หน้าทุกวันเลยนะ บางทีเขาไม่ใช้ครีมไม่ใช้เซรั่มไม่บำรุงเลยแต่สิ่งที่เขาขาดไม่ได้คือเรื่องของการมาสก์หน้าเขาบอกว่าการมาสก์หน้าเนี่ยนอกเหนือจากการบำรุงแล้วมันทำให้หน้าเราสะอาดแบบแท้จริงออกปะมันเหมือนการเอาสิ่งสกปรกต่างๆออกจากผิวหน้าเราโดยที่แบบการล้างหน้าโดยใช้มือหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันทำไม่ได้นะคะ อันนี้คือเหมือนเป็นเคล็ดลับหน้าใสของเขาพี่ปีฟังแล้วพี่ปีก็เชื่อนะว่าเป็นคนเชื่อคนง่าย ก็ซื้อสูตรที่เป็นทับทิมมาด้วย ทับทิมเนี่ยซื้อมา2อันไม่รู้ทำไมมีความรู้สึกว่ามันน่าจะดีอะเดาเอานะ ไม่ได้บอกว่ามันดีนะแต่ว่าเดี๋ยวจะลอง แต่พี่ปีคิดว่ามาร์กหน้าเอาจริงนะ ซื้อไปเถอะมันก็น่าจะดีหมดแหละแล้วก็เป็นสูตร green tea green tea เนี่ยอันนี้เหมือนคุณโมเมเขาบอกเขาชอบนะ ก็เลยลองซื้อมาอีกกล่องหนึ่งอันนี้ก็กล่องละ20แผ่นนะคะ ใครที่สมมติไปเที่ยวเกาหลีแล้วขี้เกียจที่จะแบกขี้เกียจที่ต้องไปเดินเมียงดง อะไรก็แล้วแต่ที่จะต้องแพ็คของใส่กระเป๋าแล้วก็เสียน้ำหนักไปฟรีๆนะพี่ปีแนะนำเลยนะว่าถ้าอยากได้มาสก์เนี่ยไปซื้อที่สนามบินเลย มันมีให้เลือกเยอะมากแล้วก็ราคาแบบว่า ถูกอะบางทีถูกกว่าในช็อปด้วยซ้ำ เหมือนเขาจัดด้วยความที่มันเป็นฟรีแล้วก็ข้อสำคัญอย่างนึงนะคะ คือถ้าคุณใช้บัตรแพลตินัมวีซ่าเนี่ยจะได้ลด5หรือ10%นั่นแหละ น่าจะ 5%นะเพิ่งปีก็ถือว่ามันโอเคเลยและได้ของมาในราคาที่ประหยัดมากนะคะ อ๋อแล้วก็แวะนี่อีก เคาน์เตอร์เนี่ยพี่ปีไม่รู้จักยี่ห้อมันนะแต่คิดว่าคนเขาน่าจะรู้จักกันนะ ชื่อว่า Mediheal นะคะซึ่งเขา collaboration กับ Line อะค่ะก็เลยออกมาเป็นมาร์ค ที่เป็นเนี่ยตัวกระต่ายกับหมีคอร์นี่กับอะไรสักอย่างปะ อะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็เป็นมาร์คแบบ น่าจะเป็นลายการ์ตูนนะที่คิดว่านะ คือเหมือนแบบมาร์คแล้วเป็นลายกระต่ายเป็นลายหมีอะไรอย่างเงี้ยแบบเนี้ยก็ซื้อมาลองกล่องหนึ่งนะคะไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าแต่ก็มันดูเป็นเวชสำอางดีนะมันคือนอกเหนือจากตัวเนี้ยเขามีอีกหลายสูตรเลยที่เป็นดูแบบ เป็นหมอเป็นแบบเภสัชมากเลยค่ะก็เลยคิดว่าน่าจะโอเค แล้วก็ไปแวะอีกอันนี้ก็คือยี่ห้อ Mediheal เหมือนกันนะคะเป็น Mask Dress นะคะชื่อว่า Dress Code Black นะคะเป็นมาร์คแบบ ตอแหลมากอะเป็นมาร์คแบบเนี้ยนึกออกปะ เหมือนหน้ากากที่เราใส่ไปปาร์ตี้ masquerade party อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูน่ารักดีก็เลยซื้อมาอีกกล่องหนึ่งอันนี้ค่อนข้างแพงนะ กล่องนี้น่าจะแบบกว่าบาทอะ แต่ก็ลองดูไม่เป็นไรนะเรา อะไรดีไม่ดีเราก็จะได้รู้ว่ามันดีหรือไม่ดีนะถ้าเราไปทั้งทีก็ให้เหมือนเป็นของขวัญตัวเองเนาะ เฮ้ยจะบอกว่า มีเอเพียวด้วยอะเป็น lip tint โดเรมอนอันนั้นดีมากนะคะอยู่ในกระเป๋าที่เดินไปเอาแต่ว่าถ้าใครไปเคาน์เตอร์ของเอเพียวแล้วก็จะไปซื้อ cushion ตัวโดเรมอนตัวนั้นน่ะอย่าลืมลองไอตัว lip tint ด้วยนะมันสีติดทนมากแล้วก็สีสวยน่ารักมากที่ติดใจใช้ทุกวันเลยตอนนี้อีกตัวหนึ่งนะคะก็ที่ซื้อมาก็คือตัว cushion นะของไฮโอเป้เหมือนกัน นะคะไฮโอเป้ตัวนี้เนี่ยคนที่ใช้ได้คนเดียวในชีวิตตอนนี้ที่รู้จักก็คือดุยๆนะคะเพราะว่าเธอมีผิวหน้าที่ นวลเนียนมากนะคะเป็นสูตรอะไรรู้ปะ shimmer จ้า Air Cushion XP Shimmer ผลิตมาสีเดียวนะคือสี 22 นางใช้ได้นะคะก็คือเป็น cushion ที่แบบนั่นแหละแต่ว่า ให้ความแบบเป็นประกาย shimmer อะไรเงี้ยซึ่งนางใช้นางต้อง work มากแน่นอนเดี๋ยวดีไม่ดียังไงเดี๋ยวไปถามนางนะอันนี้ซื้อมาฝากนางนะคะก็เดี๋ยวลองดูกันนะคะก็หลักมีเท่านี้นะคะสำหรับ เกาหลี haul นะคะก็สำหรับใครที่จะไปเกาหลีนะคะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่อากาศดีมากนะคะแต่หนาวมากยังไงก็ หาเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายที่อุ่นๆนะคะแล้วก็ ลองดูเป็นไกด์แล้วกันค่ะสำหรับใครที่จะไม่รู้ว่าจะช้อปปิ้งอะไรก็เป็นเหมือน guideline แล้วกันว่าตอนนี้ไม่มีอะไรที่เกาหลีที่เกิดขึ้นเราน่าซื้อนะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่กำลังจะเดินทางไปเกาหลีนะคะแล้วก็ถ้าไปเที่ยวก็เที่ยวให้สนุกนะคะแล้วก็ Happy New Year ล่วงหน้าเลยแล้วกันนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ